สวัสดีจ้า เอฟ ซี และเพื่อนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้พามาดูสวน สวนของคุณพี่ข้างบ้านล่ะค่ะ ต้นชะพูนะคะ ชะพูใบงามงามค่ะพี่น้อง แกงอ่อมหอย แกงกะทิหอย อ่อมลูกอ่อนกระแซบด้วยค่ะเด้อ อ่อมหวก อ่อมหวกกระแซบค่ะเพื่อนๆ ผู้ใดเคยกินบ่ อ่อมหวกกระแซบด้วยค่ะเด้อ ใบมันงามงามค่ะพี่น้องเบิ่ง แมงบ่กล้ามากัดมากินเลย เพราะว่ามันขม แมงมันบ่มัก กินกับเมี่ยงก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง กินกับเมี่ยงคำก็แซ่บเด้อค่ะเด้อ ปลูกง่าย หักกิ่งไปปลูกก็ เป็นละค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกบ่ยาก ปลูกง่ายที่สุด ปลูกง่ายที่สุดในบรรดาผัก ผักอีเลิศหรือผักชะพูนี่ปลูกง่ายที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆ ลองปลูกมาแล้ว ปลูกอย่างอื่นปลูกบ่ค่อยเป็น แต่ปลูกใบชะพูเนี่ยปลูกได้ปลูกงามค่ะ สิไปหาไปดูบักพริกค่ะ บักพริกเครือ พริกขี้หนูขาว เก็บได้ ได้เก็บกินได้ตลอดปี อยากยามไหนมาเก็บยามนั้น ดกตลอดค่ะพี่น้อง มีกินหมดปี บ่ต้องปลูกหลายค่ะ ปลูกต้นสองต้นก็ได้กินละ พริก กินจนเหลือค่ะ ดกขนาดพริก พริกขี้หนูขาวหรือพริกเครือล่ะค่ะ ลูกดกดี หามาปลูกเลยค่ะพี่น้อง นะ พวกพริกปลอดสารพิษมันก็สิมีแห้งแน่ บ่งามแน่ แต่กินแล้วปลอดภัยค่ะพี่น้อง อีเลิศครับอีเลิศ นะคะ พามาดูผักคะน้าค่ะนี่ ผักคะน้า ผักคะน้า แบบว่าเด็ดยอดแล้วมันก็แตกก้าน แตกกิ่ง แตกแหนงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกแบบปลอดสารค่ะพี่น้อง กินแล้วบ่ต้องย้าน กินแบบสบายใจ เด็ดแล้วกินได้เลยค่ะ ปลอดภัยค่ะ บ่เหมือนคะน้าตลาดต้องล้างแล้วล้างอีกนะคะ อันนี้ปลูกเองกินเอง บ่ต้องย้าน ล้าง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 แล้วหั่นหั่นหั่นผัดได้เลยค่ะ กินสดสดก็แซ่บเด้อค่ะ กินกับกุ้งมะนาวเนาะ กินกับกุ้งมะนาวคือสิแซ่บ กรอบ ต้นบักมะนาวเพิ่น บักมะนาว ลูกบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง บักนาว มีพอได้กินอยู่ต้นบักนาว ต้นบักนาวงามงามค่ะพี่น้อง นะ มีลูก มีลูกอยู่ พอได้กินอยู่ บักนาวนี่ ดินเพิ่นงามงามเลยค่ะพี่น้อง ดิน ร่วนดำดี ปลูกหยังก็งามค่ะพี่น้อง นี่แหนงผักคะน้า ให้เบิ่งแหนง ผักปลอดสารบ่ค่อยงามแล้วค่ะ มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าปลอดภัยแน่นอน ปลูกเองกินเองค่ะพี่น้อง กินแล้วสบาย สบายท้อง สบายปาก สบายใจ กินแล้วบ่ต้องย้าน อันนี้ต้นหยังอะ ต้นสะเดา ต้นสะเดา ต้นสะเดาทวาย หรือ สะเดามันนะคะพี่น้อง สะเดาบ่ขมอะล่ะ แซ่บ แซ่บกันคนละอย่างกับสะเดาบ้านเรา สะเดาบ้านเราขมก็แซ่บ อันนี้สะเดามันก็แซ่บอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่บ่ขมคักส่ำสะเดาบ้านเรา สะเดาบ้านเรา ขมคักดี นี่ผักหนอกนะคะพี่น้อง ผักหนอก นี่ใบโหระพานะคะ ใบโหระพา ต้นมะนาวเพิ่นก็ใบงามงาม ใบใหญ่ ลูกใหญ่ สะออนบักนาวลูกนี่ค่ะ ลูกเกลี้ยงดี เห็นแล้วอยากเก็บค่ะ ลูกมันใหญ่ดี เกลี้ยง มะนาวปลอดสารพิษ พามาดูอั่นผักกาด ผักกาดกินลาบ บ่แม่นผักกาดห่อเด้อค่ะ ผักกาดขาว บ่แม่นผักกาดขาวห่อ ผักกาดขาวกินลาบ บ่ต้องให้มันห่อนะ ใหญ่สักหน่อยหนึ่งก็มากิน กินกับป่นหรือกินกับลาบก็แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ก็ผักปลอดสารพิษคือกันล่ะค่ะเนี่ย อันนี้ผักปลอดสารพิษนะคะ กินได้สบาย มีหนอนเห็นบ่นะ มีหอดหนอน ของแท้ต้องมีหนอน ของปลอดภัยต้องมีหนอน ผักปลอดสารพิษต้องมีหนอน เห็นบ่ค่ะ ต้นก็งามๆเลย ใบมันก็อั่นงาม มีหนอนนิดหน่อยบ่เป็น บ่เป็นหยัง นี่ล่ะผักปลอดสารพิษค่ะพี่น้อง ผักปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ กินแล้วสบายใจ พาพี่น้องมาดูผักสวนครัว เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง ขอบคุณมากมาย อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนเลยค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ